สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาซื้อ
พูดดังๆค่ะกินอะไรคะเนี่ย
ค่ะแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดอะไรคะช้อปปิ้งเหรอคะ
ในจุด นั่นซื้อของนะคะ
ที่ไหนคะเนี่ย
ที่ ภูทับเบิก
เป็นจุดซื้อของ ตรงนี้เป็นจุดชมชื่อซื้อของช้อปปิ้งใช่ไหมคะป๊าป๊าซื้ออะไรคะ
ซื้อโสม
ป๊าป๊า ซื้อโสมอากาศเป็นไงบ้างคะอาเฮีย หนาวมากครับตอนยังไม่ได้หมวกอากาศรู้สึกเป็นยังไง
หนาว
หนาวแต่พอได้หมวกรู้สึกว่า
อุ่น
อุ่นเลยแล้วอันดาได้อะไรร้านนี้คะ
ได้ผ้าพันคอกับถุงมือค่ะ
โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาตามชมกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้างข้างในเยอะแยะมากมายเลย นะคะ หลากหลายเลยทีเดียวนะคะตรงนี้ตอนนี้อากาศกำลังดีค่ะณจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่อะไรคะลูก ช้อปปิ้งเยอะมากๆเลย แล้วสตรอเบอรี่ที่นี่เป็นยังไงคะลูก อันดาคะสตรอเบอรี่ที่นี่เป็นยังไงคะ
มาก หวานอร่อย
หวานอร่อยโอเค bye bye EP นี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
กดไลค์
แล้วกดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายขอ